สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของ verb to be นะครับ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ตัวนะครับ คือ is am are ซึ่งแต่ละตัวนั้นใช้แตกต่างกันนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ แล้วแต่ประธานของประโยคเราเรียนไปแล้วบทที่แล้วเรื่องของ pronoun คำสรรพนาม subject pronoun คำสรรพนามที่ใช้เป็นประธานของประโยคนะครับ มี I you we they he she it นะครับ ซึ่ง verb to be นั้นจะใช้แตกต่างกันตามประธานของประโยคนะครับอ่า verb to be มีหลักการใช้ดังนี้นะครับ ถ้าเป็นกริยาสำคัญในประโยคนะครับ มีความหมายว่าเป็นอยู่คือนะครับ ใช้วางหน้ากลุ่มคำ adjective หรือคำคุณศัพท์ ใช้เป็นกริยาช่วยนะครับในโครงสร้างของประโยค continuous หรือประโยคที่มีกริยาเติม ing ใช้เป็นกริยาช่วยในโครงสร้างของประโยค passive voice นะครับ ซึ่งประโยคนี้นะครับเป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะครับมาดูนะครับหลักการใช้กับประธานของประโยคนะครับ ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์ หรือบุรุษที่ สาม ได้แก่ he she หรือ it นะครับ ซึ่งเป็นชื่อคนคนเดียวหรือสัตว์ตัวเดียว และสิ่งของที่มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เราจะใช้ verb to be คือ is เช่น he is a teacher she is in the room it is a dog อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่หนึ่งนะครับ คือผู้พูดคนเดียวนะครับ ซึ่งได้แก่ I verb to be ที่ใช้คือ am นะครับ เช่น I am a student ฉันเป็นนักเรียน อย่างที่สามนะครับ ประธานเป็นพหูพจน์ทุกบุรุษนะครับ ซึ่งได้แก่ we you they หรือชื่อคนหลายคน สัตว์หลายตัวและสิ่งของหลายอันนะครับ verb to be ที่ใช้คือ are นะครับ เช่น we are nurse เราเป็นพยาบาล They are policemen เขาทั้งหลายเป็นตำรวจ Suda and her friends are under the tree สุดาและก็ผองเพื่อนนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ นะครับ ต่อมานะครับนะเวลาทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้คำว่า not n o t เข้าไปข้างหลัง is am are ได้เลยนะครับ เมื่อเป็นประโยคคำถาม เราจะเอา verb to be is am are มาวางไว้หน้าประโยค เช่น They are not playing tennis. เขาทั้งหลายไม่ได้กำลังเล่นเทนนิส Are you listen to me? คุณกำลังฟังฉันอยู่หรือเปล่านะครับ Is she talking on the phone? หล่อนกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมนะครับ นี่คือเรื่องของ verb to be ทั้งในประโยคบอกเล่าปฏิเสธและก็คำถามนะครับ ถ้านักเรียนได้เรียนนะครับในโรงเรียนเดี๋ยวครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่า verb to be เหล่านี้ใช้อย่างไรโดยละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye goodbye.